ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสิบเก้า ณ บริษัทเกมแห่งหนึ่ง ย่านทองหล่อ เอลฟ์ เจ้าบ่าว เอ๊ะ เบน เจ้าสาว นั่นเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน แต่งตัวดีแบบนี้มาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรอะพี่ ล่ามละมั้ง น่ารักดีแฮะ สองสัปดาห์หลังจากวันนั้น เราก็กลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เอลฟ์เป็น คิว เอ อยู่ทีม Operation ส่วนเบนมาทำงานตำแหน่งนักแปลและประสานงานภาษาจีน โต๊ะเราอยู่ตรงข้ามกันและเหลื่อมกันเล็กน้อย เอลฟ์ก็คอยเหล่มองเบนอยู่ตลอด โอ้ย เมื่อไหร่จะได้คุยเนี่ย จนในที่สุด พี่เอกครับ ว่าไง ตัวเกมจีนที่เปิดใหม่ผมขอเอาเนื้อหาไปปรึกษากับพี่เบนได้เปล่าครับ ได้โปรด เออ เอาเลยตามสบาย ขอบคุณครับ ด้วยเหตุนี้ พี่เบนว่างไหม ผมเอลฟ์นะ รบกวนช่วยแปลเกมให้หน่อย
ได้สิ ภาษาอะไรหรอ
ภาษาจีนเลยพี่
ส่งมาเลยเดี๋ยวพี่แปลให้
ได้คุยแล้วเว้ย ได้คุยแล้วเว้ย ด้วยเหตุนี้เราเลยได้เริ่มต้นคุยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า
นี่เธอถามอะไรหน่อยสิ ที่คุยคุยกันเนี่ย คุยจริงๆ เล่นเล่นหรือหวังเป็นแฟน
เป็นแฟนได้ไหมล่ะ
เป็นแฟนแล้วห้ามนอกใจนะ ฉันไม่ชอบคนโกหก
ไม่อยู่แล้ว เขาสัญญา
<laughs>
<laughs> แล้วเราสองคนก็ได้คบกันเป็นแฟน จนกระทั่งวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แต่งงานกันนะ
เอ๊ะ ค่ะ
แล้วเราก็ตกลงแต่งงานกัน ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว ได้เป็นคู่รักซานต้าและแซนตี้ในค่ำคืนพิเศษนี้ และได้มาเป็นคู่บ่าวสาวต่อหน้าทุกคนในวันนี้